ประเทศไทยตอนนี้มันเป็นประชาธิปไตยสองใบอนุญาตใบอนุญาตใบแรกคือมาจากการเลือกตั้ง แต่ดีใบแรกใบเดียวตอนนี้สำหรับประเทศไทยเนี่ยมันไม่พอ มันต้องมีใบที่สองใบที่สองผมเรียกว่าเป็นใบอนุญาตจากชนชั้นนำนะครับคุณได้ใบแรกมาแล้วใบที่สองไม่ออก
อืม
คุณก็เป็นรัฐบาลไม่ได้ คุณได้ใบแรกมาแล้วอยู่ไปใบที่สองอาจจะต้านใบแรกไม่ได้ให้คุณเป็นไปก่อน แต่พอคุณเป็นสักพักเขายึดใบอนุญาตใบที่สองคืนไม่ให้คุณแล้วจบ และศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นนกลไกสำคัญในการออกใบอนุญาตใบที่สองหรือริบใบอนุญาตใบที่สองคืน ใบอนุญาตใบที่สองมีคนเคยถามผมนะว่าใครเป็นเจ้าของอนุญาตใบที่สองคือมันไม่ใช่ตัวบุคคล
อืม
มันเป็นเครือข่ายองคาพยพของอำนาจทั้งหมดนะซึ่งคนกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยมันคือพลังอำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งปัญหาของ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงตอนนี้มันยังไม่จบคือมันเป็นคู่ขัดแย้งระหว่างพลังทางการเมือง อำนาจในทางการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง สู้กันกับพลังทางการเมืองอำนาจทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนั่นเอง
ครับอาจารย์มาถึงวันนี้ แม้ว่าผลมันจะเกิดแล้วแต่ว่าคนก็ยังมองอยู่ว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเป็น ปัญหาหรือเปล่าอาจจะเป็นต้นตอของหลายๆเรื่องหรือเปล่าหรือจะเป็นทางออกของการแก้วิกฤตอาจารย์มองการมีอยู่แล้วก็อำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยอาจารย์มองยังไงฮะ
ครับจริงๆจะพูดถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องเท้าความในทางประวัติศาสตร์สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเวลาเราจะก่อตั้งสถาบันการเมืององค์กรตามรัฐธรรมนูญอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องตั้งคำถามว่าตั้งมาเพื่ออะไร
ครับ
สถาบันทางการเมืองหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่ชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันถือกำเนิดขึ้นมาในยุโรปนะครับในช่วงระหว่าง ระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจนถึงครั้งที่สองนะครับมันก็มีความคิดเรื่องจะตั้งศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาโดยเริ่มที่ออสเตรียโดยปรัชญาเมธีที่ชื่อว่าฮันส์เคลเซนเป็นคนคิดขึ้นมาวิธีคิดเขาอธิบายแบบนี้ครับว่าเวลาเสียงข้างมาก
ครับ
ออกกฎหมายมาผ่านสภาเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะถ้าในนามของเสียงข้างมากยังไงก็ต้องบอกว่ามันไม่ขัดส่วนเสียงข้างน้อยเนี่ยถ้าเขาบอกว่ามันขัดแล้วจะทำยังไงมันก็แพ้เสียงข้างมากอยู่วันยังค่ำดังนั้นจึงจำเป็นต้องหาองค์กรที่มันเป็นกลางและเป็นอิสระ
อืม
แยกออกมาจากรัฐสภามาทำหน้าที่ในการรักษาความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญอย่างน้อยที่สุดเพื่อให้เสียงข้างน้อยเขาได้มีโอกาสต่อสู้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าร่างกฎหมายที่สภาผ่านมาเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญไหมนี่คือหลักใหญ่ใจความของการเกิดขึ้นของศาลรัฐธรรมนูญแต่พอหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเกิดปรากฏการณ์ที่ฮิตเลอร์ขึ้นมาปกครองประเทศเยอรมนีแล้วก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติอย่างรุนแรงโดยที่ฮิตเลอร์นั้นผ่านกระบวนการการเลือกตั้ง หลังจากนั้นมาก็เลยมีอีกความคิดหนึ่งครับว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรทำหน้าที่แค่เพียงตรวจสอบว่ากฎหมายไหนขัดรัฐธรรมนูญเท่านั้นแต่ควรทำหน้าที่ในลักษณะที่ปกป้องรักษาประชาธิปไตยด้วยนะครับคนที่คิดเรื่องนี้ก็คือปรัชญาเมธีชาวเยอรมนีที่ชื่อว่าคาร์ล ลาเวนสไตน์ คาร์ล ลาเวนสไตน์เขาเสนอไอเดียขึ้นมาในภาษาอังกฤษเราเรียกกันว่า militant democracy นะครับหรือประชาธิปไตยปกป้องตนเองคือประชาธิปไตยเนี่ยจะรับรองเสรีภาพในการแสดงออกรับรองเสรีภาพในพรรคการเมืองใครๆก็รณรงค์ใครๆก็พูดอะไรก็ได้แล้วก็วินิจฉัยตัดสินกันด้วยมติของมหาชนทีนี้เนี่ยเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคณะใดคณะหนึ่งใช้เสรีภาพในการแสดงออกใช้เสร็จแล้วเข้ามามีอำนาจรัฐ แล้วก็มาบอกว่าฉันจะเป็นคนที่มีเสรีภาพแสดงออกคนสุดท้ายหลังจากนั้นฉันไม่ให้ใครพูดแล้ว
อืม ครับ
หลังจากนั้นฉันจะล้มระบอบการปกครองเปลี่ยนระบอบการปกครองหนึ่งไปเป็นอีกระบอบการปกครองหนึ่งถ้าแบบนี้ประชาธิปไตยมันต้องมีวิธีการป้องกันตนเอง คาร์ล ลาเวนสไตน์เสนอไอเดียนี้ขึ้นมาก็เพราะเห็นประสบการณ์ของฮิตเลอร์เขามาตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญตามการเลือกตั้งแต่เมื่อใช้เสรีภาพใช้กระบวนการรัฐธรรมนูญแล้วเอาขึ้นมาดันมาล้มระบอบการปกครองนะลาเวนสไตน์เลยบอกอย่างนี้ประชาธิปไตยต้องมีวิธีป้องกันตัวเองถ้าหากมีคนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคณะใดคณะหนึ่ง ใช้เสรีภาพในเป็นในทางล้มล้างแบบเนี้ย ระบอบประชาธิปไตยต้องจัดการในคนนั้นนี่ก็คือมาตรการยุบพรรคนั่นเองดังนั้นจะเห็นได้ว่าวิธีคิดของโลกตะวันตกที่สร้างศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมามันเลยมีพันธกิจอยู่สองเรื่อง
ครับ
หนึ่งคือรักษาความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญตรวจสอบไม่ให้กฎหมายที่สภาตราขึ้นนั้นขัดรัฐธรรมนูญและก็คุ้มครองเสียงข้างน้อย
ครับ
สองก็คือรักษาระบอบการปกครองไม่ให้ใครที่ใช้เสรีภาพตามตามระบอบประชาธิปไตยแต่มาล้มประชาธิปไตยเสียเองนะครับนี่คือความคิดของมันทีนี้ ดูสารตั้งต้นดูวิธีคิดดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับแต่เมื่อใช้ไปใช้มาใช้มาใช้ไปผ่านมาเรื่อยๆความคิดแบบศาลรัฐธรรมนูญก็แพร่หลายไปทั่วโลกประเทศในยุโรปมีศาลรัฐธรรมนูญกันเกือบเป็นจำนวนมากแล้วพอประเทศที่เป็นอดีตเป็นคอมมิวนิสต์พอเข้าสู่โลกเสรีก็ตั้งศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาเช่นเดียวกันหลากหลายประเทศแยกตัวออกมาจากกลุ่มประเทศยูโกสลาเวีย
อืม ครับ อืม
กลุ่มประเทศในรัสเซียต่างๆเนี่ยสหภาพโซเวียตเดิมที่แยกประเทศออกมาปุ๊บเนี่ยนะก็ ตั้งศาลรัฐธรรมนูญกันเต็มเลยแล้วมันเช่นเดียวกันครับอิทธิพลนี้ก็แผ่มาถึงประเทศไทยประเทศหลากหลายประเทศในเอเชีย ราวกับว่าถ้าเราจะพิสูจน์ว่าเราเป็นรัฐธรรมนูญที่ได้มาตรฐาน
อืม
รัฐธรรมนูญที่ดีรัฐธรรมนูญที่เป็นไปตามหลัก rule of law รัฐธรรมนูญที่เคารพหลักการเสรีประชาธิปไตยดูเสมือนว่าจะขาดศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ นี่จึงเป็นที่มาว่าตอนเราปฏิรูปการเมืองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ศาลรัฐธรรมนูญจึงถือกำเนิดขึ้นมา ทีนี้พอถือกำเนิดขึ้นมาเป็นธรรมดาอยู่เองครับว่าองค์กรองค์กรหนึ่งมันเกิดในเนื้อนาดินของโลกตะวันตกแล้วเรา import นำเข้ามาโลกตะวันออกกว่ามันจะเดินทางมาถึงเนี่ย มันผ่านเส้นทางอะไรมาเยอะ
ครับ
มันผ่านการตัดต่อพันธุกรรมผ่านคำอธิบายแบบใหม่หรือเอามาใช้แล้วก็ใช้ผิดใช้ถูกใช้เพื่อประโยชน์โพดผลในทางการเมืองต่างๆก็เป็นได้ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เรามีศาลรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ขึ้นมาจนถึงตอนเนี้ย นะครับสองทศวรรษกว่าแล้วนะครับตั้งแต่ปี สี่สิบ จนตอนนี้ หกสิบเจ็ด จะเกือบสามทศวรรษแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ายิ่งผ่านไปเรื่อยๆศาลรัฐธรรมนูญจากที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะรักษาวิกฤตการณ์ทางการเมืองป้องกันวิกฤตการณ์ทางการเมืองรักษาประชาธิปไตยคุ้มครองเสียงข้างน้อยรักษาความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญใช้มาใช้ไปใช้ไปใช้มากลับกลายเป็นองค์กรที่เข้าไปมีส่วนในการทำให้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองวิกฤตการณ์ทางรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับถามว่าตรงนี้เป็นเรื่องประหลาดไหมประเทศไทยเป็นประเทศเดียวไหมคำตอบคือไม่ใช่นะฮะหลากหลายประเทศเอาศาลรัฐธรรมนูญมาใช้ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะในตุรกีก็ดีนะครับก็พยายามจะยุบพรรคการเมืองของที่ได้เสียงข้างมากมาโดยตลอดนะครับหรือแม้กระทั่งในโรมาเนียก็เช่นเดียวกันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องมาตัดสินว่าตกลงแล้วประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีใครกันแน่ที่ที่จะเป็นคนเป็นผู้นำของประเทศไปประชุมในสุดยอดการประชุมผู้นำยุโรปอะไรแบบนี้มันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายในหลากหลายประเทศนะครับทีนี้ของประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่มันเอ่อเรามาใช้กันเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันก็ค่อยเกิดขึ้นปัญหาผมว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมาพร้อมกับชุดความคิดที่เราเรียกกันว่าตุลาการภิวัตน์
อืมอืม
ซึ่งเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งจนนำมาสู่เหตุการณ์รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า นะครับพอชุดความคิดตุลาการภิวัตน์เกิดขึ้นปุ๊บมันเหมือนกับการปล่อยเสือเข้าป่า
อืม
นะครับจากเดิมที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีลักษณะที่ จำกัดอำนาจตัวเองอยู่เหมือนกัน นะครับแต่พอมีชุดความคิดตุลาการภิวัตน์ที่พยายามบอกว่าให้ศาลให้องค์กรตุลาการขยายอำนาจตัวเองออกมาเพื่อแก้วิกฤตการณ์ทางการเมืองก็เลยมีการตีความกฎหมายตีความรัฐธรรมนูญออกแบบรัฐธรรมนูญออกแบบกฎหมายให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะใช้อำนาจต่อเนื่องกันมาในช่วงยามที่ เป็นรัฐบาลจากการเลือกตั้งเราลองสังเกตสถิติสิครับ พอรัฐประหาร สี่เก้า เกิดขึ้นปุ๊บมีการยุบศาลรัฐธรรมนูญทิ้ง
ครับ
เสร็จแล้วตั้งคณะตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นมาและคณะตุลาการรัฐธรรมนูญชุดนี้ก็ทำหน้าที่ยุบพรรคไทยรักไทยตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนใช้ ประกาศคณะรัฐประหารย้อนหลังลงโทษเพิกถอนสิทธิ์ห้าปีนะหลังจากนั้นมาก็มีการออกกลไกต่างๆรัฐธรรมนูญห้าสิบเกิดขึ้นพอรัฐธรรมนูญห้าสิบเกิดขึ้นเอาละครับเริ่มมาอีกละเริ่มตั้งแต่ปลดนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับวินิจฉัยกฎหมายสำคัญของรัฐบาลว่าขัดรัฐธรรมนูญนะครับขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญหลายครั้งทั้งแบบทั้งฉบับแล้วก็แบบรายมาตราจะเปลี่ยนสวให้มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดศาลรัฐธรรมนูญก็บอกไม่ได้ นะครับ และสุดท้ายก็อะไรครับมีการปลดนายกรัฐมนตรีออกหลายครั้งนะครับเนี่ยคือจึงเป็นที่มาและพอดูสิฮะหลังรัฐประหารห้าเจ็ด คณะรัฐประหารเข้ามาศาลรัฐธรรมนูญยังอยู่
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญยังอยู่คราวนี้ศาลรัฐธรรมนูญคดีน้อยลงทันตาเห็นเลยครับ ศาลรัฐธรรมนูญเริ่มกลับมาคึกคัก active อีกครั้ง เมื่อมีการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็รอบนี้คราวนี้พรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองที่ ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นผลร้ายส่วนใหญ่จะมาเป็นซีกฝ่ายค้านแทน
อืม
นะครับตรงนี้ที่น่าสังเกตคือว่าผมกำลังวาดเส้นทางให้ดูว่าจุดวัตถุประสงค์ของการมีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ในทางตำรามันดูดีนะแต่เมื่อไรก็ตามถึงเวลาเอามาใช้ มันจะเกิดสภาพปัญหาแบบนี้ขึ้น
ครับ
ทีนี้เฉพาะบริบทแบบของไทยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรัง ต่อเนื่องมายาวนานนะครับผมเรียกว่านี่คือเอ่อการต่อสู้ที่มันยังไม่สิ้นสุดตั้งแต่การอภิวัตสยามสองสี่เจ็ดห้า นะครับผมเท้าความนิดหนึ่งนี้ครับ ถ้าเราลองดู เอกสารบันทึกประวัติศาสตร์ต่างๆของช่วงก่อนสองสี่เจ็ดห้าในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชเราจะเห็นได้ว่ามีทั้งสามัญชนคนธรรมดามีทั้งชนชั้นเจ้านายที่เรียกร้องอยากมีรัฐธรรมนูญ สามัญชนก็เช่นกสรกุหลาบเทียนวัน ชนชั้นเจ้านายเช่นพระองค์เจ้าปฤษฎาง นะครับเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญสมัยนั้นยังไม่มีคำว่ารัฐธรรมนูญเรียกทับศัพท์ว่า constitution นะครับจะเห็นได้ว่า constitution ต่างๆของแต่ละคนที่เรียกร้องเนี่ยเนื้อหาข้างในมันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะ หลายเรื่องเวลาเรียกร้องก็ให้อำนาจสูงสุดเป็นของพระมหากษัตริย์อยู่ นะอำนาจสูงสุดไม่ได้เป็นของประชาชนไม่ได้มีการเลือกตั้งไม่ได้มีรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดไม่ได้มีหลักการแบ่งแยกอำนาจดังนั้น constitution ในวิธีคิดของสามัญชนก็ดีของชนชั้นเจ้านายก็ดีหรือแม้กระทั่งของ บรรดาที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ที่ไปยกร่างรัฐธรรมนูญต่างๆก็ดีจะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญมันไม่ได้เท่ากับประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญมันคือเอกสารอันหนึ่งที่ว่าด้วยการจัดระเบียบการเมืองการปกครอง ทีนี้ผ่านมาสักพักนึงเห็นได้ว่า รัฐธรรมนูญแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้นแต่เราเล็งเห็นได้ว่าคำว่า constitution มันไม่ได้เท่ากับว่าต้องเป็นประชาธิปไตยเสมอไป พักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้ามาเจอกับคำว่า
ครับ
parliament
อืม
รัฐสภาหรือในภาษาสมัยนั้นเขาเรียกทับศัพท์เขาเรียก parliament พอเป็น parliament เนี่ยจะเห็นได้ว่าชนชั้นนำชนชั้นเจ้านาย ไม่ค่อยสะดวกใจแล้วกับการให้มีรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งลองไปดูพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่หกจำนวนมากนะครับทรงวิพากษ์วิจารณ์การเกิดขึ้นของรัฐสภาเอาไว้มากมายตรงนี้มีนัยสำคัญเลยครับ Constitution เนี่ยกลุ่มผู้ปกครองผู้มีอำนาจไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสลี่กับมันนักนะ นะครับลองดูร่างฉบับสุดท้ายที่บอกกันว่ารเจ็ดจะพระราชทานให้ก็เขียนในลักษณะที่อำนาจสูงสุดเป็นของพระมหากษัตริย์ แต่กลับกังวลใจกับเรื่องของรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง นั่นเพราะอะไรฮะรัฐธรรมนูญมันเขียนยังไงก็เขียนได้ออกแบบสถาบันการเมืองยังไงก็ออกแบบได้ แต่การเลือกตั้งนี่แหละมันคุมไม่ได้ นะฮะลองไปดูพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่หกก็ทรงเขียนเอาไว้ในหลายที่ว่า การเลือกตั้งเนี่ยมันปล่อยให้ใครก็ไม่รู้อะได้เข้ามาในสภาพระองค์ยังเอาตัวอย่างของประเทศอังกฤษมาเปรียบเทียบเลยบอกเดี๋ยวมันก็มีแต่การถกเถียงกันอยู่ในสภามีแต่ความวุ่นวายโกลาหลนะเพราะอะไรเพราะลองเลือกตั้งไปแล้วมันคุมไม่ได้ ขนาดแต่งตั้งข้าราชการยังคุมไม่ได้เลยครับแล้วนี่เลือกตั้งให้ประชาชนทั้งประเทศมาเลือกเนี่ยจะคุมอยู่ได้ยังไงหมายถึงคุมได้ยังไงว่าใครเป็นคนของใครคนของฉันหรือเปล่าที่จะได้เป็นผู้แทนราษฎรนะผมพูดมาถึงตรงนี้เพื่ออะไรครับแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็เกิดคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าขึ้นมานะครับแล้วก็ระบบการเมืองมันก็พัฒนากันเรื่อยมาเนาะโลกมันบังคับว่าแต่ละประเทศต้องมีรัฐสภาโลกมันบังคับว่าแต่ละประเทศต้องมีการเลือกตั้งที่เสรีเป็นธรรมเท่าเทียมต่างๆตรงนี้แหละครับทำให้วิธีคิดของบรรดาชนชั้นนำชนชั้นผู้ปกครองเนี่ยต้องย้ายฐานความคิดละจากเมื่อก่อนเนี่ยคุณไม่ให้มันมีการเลือกตั้งไม่ยอมรับระบบรัฐสภาแต่ณวันนี้ต้องยอมรับระบบรัฐสภายอมรับให้มีการเลือกตั้งแต่คุณจะมีพลังอะไรล่ะที่จะมาถ่วงกลุ่มคนที่มีอำนาจจากการเลือกตั้งนะครับในที่สุดรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ก็ให้คำตอบขึ้นมาว่าองค์กรที่ทำหน้าที่ถ่วงอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งนั่นก็คือบรรดาศาลและองค์กรอิสระนั่นเองเราจะสังเกตได้ว่าเวลาวิกฤตการณ์ทางการเมืองเนี่ยสมัยนั้นมันแก้กันด้วยอะไรล่ะรัฐประหารมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นบ้างมีขบวนการนิสิตนักศึกษาเดินขบวนประท้วงรัฐบาลบ้างรัฐบาลลาออกบ้างอะไรต่างๆนานาแล้วมันก็วนเวียนรัฐประหารอยู่บ่อยๆแต่พอมีรัฐธรรมนูญสี่สิบเกิดขึ้นปุ๊บมีการออกแบบรัฐธรรมนูญให้มันมีศาลมีศาลรัฐธรรมนูญมีองค์กรอิสระเกิดขึ้นปุ๊บรัฐประหารอาจจะไม่จำเป็นก็ได้เพราะใช้องค์กรเหล่านี้ถ่วงเอาไว้นะครับตรงนี้ผมเท้าความมาทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพว่าในท้ายที่สุดเนี่ยปัญหาของ
ครับ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงตอนนี้มันยังไม่จบคือมันเป็นคู่ขัดแย้งระหว่างพลังทางการเมืองอำนาจในทางการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งสู้กันกับพลังทางการเมืองอำนาจทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนั่นเองแล้วคู่นี้ก็สู้กันมาเป็นร้อยปีแล้วนะฮะเปลี่ยนกลไกต่างๆนานาเป็นต้นไปปฏิเสธการเลือกตั้งไม่ได้แต่เมื่อเลือกตั้งเกิดขึ้นทำยังไงล่ะให้การเลือกตั้งนั้นมันดูไม่สมประกอบทำอย่างไรล่ะที่ให้การเลือกตั้งนั้นมันมีรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพทำอย่างไรล่ะที่ทำให้สังคมมีความรู้สึกว่านักการเมืองมันแย่ทำอย่างไรล่ะจะออกแบบกลไกที่ทำให้พลังทางการเมืองจากการเลือกตั้งขยับเขยื้อนไม่ได้เปิดพื้นที่ให้คุณเล็กๆน้อยๆในการทำงานบริหารประเทศแต่ไม่ว่าก็ตามคุณไม่สามารถท้าทายกับชนชั้นนำของประเทศนี้ได้นะฮะเดี๋ยวนี้ออกแบบมันเป็นอะไรล่ะเลือกตั้งเสร็จคุณก็เจอกติกา ใบเหลืองใบแดงลงเลือกตั้งเรื่องนั้นก็พูดไม่ได้เรื่องนี้รณรงค์ไม่ได้เรื่องตั้งแล้วหาเสียงจะรณรงค์ตั้งพรรคจะรับเงินบริจาคจะทำพรรคการเมืองให้เป็นพรรคของมวลชนคุณก็จะเจอกฎระเบียบยุบยิ้มยุ้มยิ้มของคณะกรรมการการเลือกตั้งเต็มไปหมดกฎระเบียบที่เหมือนกับมาเอาไม้บรรทัดมาวัดมาวัดความยาวของผมมาวัดกระโปรงกางเกงของนักเรียนมัธยมนักเรียนประถมแบบนั้นนะนะจะเป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันเมื่อเข้ามาสู่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปุ๊บคุณเข้ามาด้วยมีพลังความคิดสร้างสรรค์เต็มไปหมดเลยอยากสร้างนู่นสร้างนี่ทำนู่นทำนี่แต่แล้วคุณก็เจอนักร้อง ไปร้ององค์กรอิสระไปร้องนู่นร้องนี่ทำให้คุณไม่กล้าขยับเคลื่อนอะไรเลยนานวันเข้านานวันเข้ามันผ่านลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย อำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง จากเดิมเขียนในตัวบทรัฐธรรมนูญก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะ แต่บรรดาองค์กรที่มาจากการเลือกตั้งก็ระแวดระวังตัวเองจนจำกัดอำนาจตัวเองให้มันหดไปอีก
อืม
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวโดนร้องศาลรัฐธรรมนูญกลัวโดนร้ององค์กรอิสระ นะฮะทำให้อำนาจที่มีอยู่แค่นี้คุณตีความตัวเองหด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 เล็กลงเรื่อยๆแต่อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นในรูปของกองทัพของศาลขององค์กรอิสระอำนาจตัวบทรัฐธรรมนูญก็เขียนเยอะอยู่แล้วนะยังขยายความตัวเองออกไปเรื่อยๆอีกยังมีพวกนักร้องช่วยไปชงให้อีกยิ่งขยายออกขยายออกสมดุลในทางอำนาจ ของสองคู่นี้จึงไม่เท่าเทียมกันนะฮะดังนั้นเนี่ยปัญหาตัวเนี้ยมันจึง เข้ามาสู่บทสรุปที่ผมเรียกว่า ประเทศไทยตอนนี้มันเป็นประชาธิปไตยสองใบอนุญาตและศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นนกลไกสำคัญในการออกใบอนุญาตใบที่สองหรือริบใบอนุญาตใบที่สองคืน
แล้วเราก็ดูเหมือนว่า จะถอดสลักนี้ก็ไม่ค่อยได้นะฮะอาจารย์ดูดูแนวโน้มข้างหน้าดูคือมันต้องไปแก้ที่ตั้งแต่ต้นทางเลยแต่แล้วเราดูการเมืองใน
ครับ
สองสาม สัปดาห์หรือตลอดที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ดูเหมือนก็ไม่ค่อยมีใครจริงใจที่อาจจะทำอย่างเต็มที่เท่าไหร่
ครับก็ผมเรียกว่าใบอนุญาตสองใบเนี่ยระบอบประชาธิปไตยสองใบอนุญาตใบอนุญาตใบแรกคือมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับเราปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ไทยต้องอยู่ในเวทีโลกมันปฏิเสธไม่ได้คุณจะมีรัฐบาลทหารจนตายเป็นไปไม่ได้ยังไงต้องมีการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับดังนั้นใบอนุญาตใบแรกคือฉันทานุมัติ ฉันทามติจากประชาชนที่มอบให้กับพรรคการเมืองไหนในการเข้าไปจัดตั้งรัฐบาลใบนี้ขาดไม่ได้ แต่ดีใบแรกใบเดียวตอนนี้สำหรับประเทศไทยเนี่ยมันไม่พอ มันต้องมีใบที่สอง ใบที่สองผมเรียกว่าเป็นใบอนุญาตจากชนชั้นนำนะครับคุณได้ใบแรกมาแล้วใบที่สองไม่ออก
อืม
คุณก็เป็นรัฐบาลไม่ได้ คุณได้ใบแรกมาแล้วอยู่ไปใบที่สองอาจจะต้านใบแรกไม่ได้ให้คุณเป็นไปก่อน แต่พอคุณเป็นสักพักเขายึดใบอนุญาตใบที่สองคืนไม่ให้คุณแล้วจบ เพราะใบอนุญาตใบแรกมีได้ตอนไหนฮะทุกสี่ปีตอนหย่อนบัตรถูกไหมแต่ใบอนุญาตใบที่สองนี่มันมีตลอดกาลนะ
อืมอืมอืม
นะแต่คุณขาดใบแรกไม่ได้มันเป็น ขาเข้า ขาเข้าแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วปุ๊บได้ใบที่สองไหม ต้องดูณเวลานั้นคุณเกินครึ่งมาเยอะไหมหรือคุณยังไม่ถึงถ้าคุณไปตั้งรัฐบาลผสมแบบเนี้ยใบอนุญาตใบที่สองอาจจะไม่ออกเหมือนที่พรรคก้าวไกลเขาเจอ นะหรือคุณอาจจะได้ใบแรกใบที่สองยอมให้คุณเป็นแต่เป็นไปสักพักคุณโดนลิฟใบที่สองเหมือนที่พรรคไทยรักไทยเคยเจอ ก็เป็นได้นะฮะพอมันมีลักษณะแบบเนี้ย มันผ่านมายี่สิบกว่าปีไล่มาอย่างนี้เรื่อยๆนักการเมืองและพรรคการเมืองก็ บางช่วงบางตอนก็อยากต่อสู้อยากสู้ว่าพอกันทีกับใบอนุญาตใบที่สองมันต้องไม่มีให้มันเหลือใบที่หนึ่งใบเดียวแล้วก็มาแข่งขันกันตามกติกา
อืม
แต่มันก็จะมีนักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งอีกประเภทหนึ่งที่ไม่สนใจอะไรเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่าใบที่หนึ่งตัวเอง ได้ไม่เต็มหน่วยแต่ตัวเองหวังพึ่งใบที่สอง และตัวเองก็จะได้ไปเป็นทุกครั้ง
อืม
หรือ กลุ่มคนที่ได้ใบที่หนึ่งแบบเสียงข้างมากเด็ดขาดมาโดยตลอดเวลาเริ่มจะสู้กับใบที่สอง แต่แล้วก็เรียนรู้ว่า ยี่สิบสามสิบ ปีผ่านไป วิธีสู้แบบนี้ในท้ายสุดใบที่สองก็จะไม่ได้อย่างกันนั้นเลยหาวิธี อื่นในการได้ใบที่สองดีกว่านั่นก็คือ ถอยการสู้ของตัวเองลงมา จำกัดอำนาจตัวเองลงมาประนีประนอมมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ได้ใบอนุญาตทั้งสองใบนะครับทีเนี้ยสภาพการมันเลยเป็นแบบนี้นะใบแรกฮึดสู้ใบที่สองขวางไม่ให้เรียนรู้กันไปเรียนรู้กันมาใบที่หนึ่งบอกอ่ะอย่างนี้ฉัน พรรคการเมืองบอกอ่ะฉันได้ใบที่หนึ่งพอสังเขปแล้วฉันค่อยๆลด เพื่อจะแลกกับใบที่สอง นะพอคุณแลกได้ใบที่สองมาสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่คุณคิดคุณฝันอยากจะเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญอยากจะปฏิรูปประเทศอยากจะปฏิรูปกองทัพปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจัดการทุนผูกขาด ก็ทำไม่ได้เลย หรือทำได้ทำเหมือนกับไม่ได้ทำ ทำน้อยแบบน้อยเกินไปสายเกินการนะครับทำเพื่ออะไรเพื่อให้จะบอกว่าฉันทำแล้วนะแต่มันไม่สามารถปฏิรูปทั้งโครงสร้างได้จริงๆนะทั้งหมดเพราะอะไรไม่งั้นถ้าคุณทำเดี๋ยวใบอนุญาตที่เป็นสองคุณโดนยึดอีก
ครับ
นะฮะนี่จึงเป็น เป็นอะไรนะสภาพความเป็นจริงทางการเมืองของประเทศไทยในปัจจุบันที่ผมเรียกว่าประชาธิปไตยสองใบอนุญาตก็คือนักการเมือง
อืมอืม
ตัดสินใจกันแล้วว่าพรรคการเมืองนักการเมืองบรรลุธรรมแล้วว่าณเวลานี้ ใบอนุญาตใบที่สองสำคัญกว่าใบที่หนึ่ง
เท่ากับตอนนี้ทุกคนต้องเป็นเด็กดีนะฮะต้องรับบทนี้นะฮะ
ก็ดูสภาพการเมืองดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นแล้วก็มีชุดเหตุผลอธิบายเช่น พี่เจ็บมาก่อนพี่รู้
อืม
ฉันผ่านมาแล้วฉันสู้มาแล้วสู้แบบเดิมมันไม่ได้มันต้องปรับ นะฮะ หรือแม้กระทั่งบอกว่าเอานะเข้าไปก่อนค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดอะไรต่างๆมันมีชุดคำอธิบายเต็มไปหมดแต่ไม่ว่าจะอธิบายด้วยเหตุผลอะไรปฏิเสธกับปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ผมตั้งแบบนี้ไม่ได้นะว่าประเทศนี้ประชาธิปไตยสองใบอนุญาตจริงๆ
ถามแบบซื่อๆเลยครับอาจารย์ เอ่อ ผู้ถือใบอนุญาตอีกอันหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้มาจากประชาชนเนี่ยเขาห่วงอะไรฮะ
คือ ใบอนุญาตที่สองมีคนเคยถามผมนะว่าใครเป็นเจ้าของใบอนุญาตที่สองคือมันไม่ใช่ตัวบุคคล
อืม อืม
มันเป็นเครือข่ายองคาพยพของอำนาจทั้งหมดนะซึ่งคนกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยมันคือพลังอำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง คือใบอนุญาตใบที่หนึ่งมันคือผ่านการเลือกตั้งประชาชนสนับสนุน กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคนที่ไม่ลงสนามการเมืองอ่ะไม่ลงเลือกตั้งแต่สามารถกำกับ การเมืองได้ ตลอดเวลา นะครับนะมันก็เป็นกลุ่มกลุ่มก้อนในทางอำนาจถามว่า เอ๊ะแล้วเขาจะปรับได้ไหม
อืม
คำตอบก็คือนี่มันเราก็ตอบไม่ได้หรอกครับแต่ผมแสดงภาพให้เห็นว่า นี่คือปรากฏการณ์ที่มันพัวพันกันมา เกือบร้อยปีแล้วการสู้กันระหว่างอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งกับอำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ประชาชนทำอะไรได้บ้างไหมฮะ
คือผมมองแบบนี้ครับคือประชาชนเนี่ย เราท่องกันเป็นสูตรคูณนะประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศประชาชนเป็นเจ้าของประเทศประชาธิปไตยก็บอกแล้วว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนตามคำว่า democracy
ครับ
นี่ท่องกันเป็นสูตรคูณเลยแต่ในทางปฏิบัติลองดูสิครับ อำนาจของประชาชนแสดงออกได้ตอนไหน รัฐธรรมนูญสถาบันการเมืองระบบการเลือกตั้ง พวกนี้ออกกติกามาเพื่อจะล้อมคอกประชาชนนะ ถูกไหมการเกิดขึ้นของรัฐการเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญการเกิดขึ้นของการเลือกตั้งการเกิดขึ้นของระบบรัฐสภาการเกิดขึ้นของกลไกสารพัดกลไกในรัฐธรรมนูญทั้งหมดในท้ายสุดก็คือเป็นการมาล้อมประชาชนไว้
ครับ
ล้อมประชาชนว่าในท้ายที่สุดอำนาจของคุณ จะมีอยู่ตอนไปกากบาทเลือกตั้ง ถูกไหมเพราะมันเป็นประชาธิปไตยแบบผู้แทน อาจจะมีอำนาจให้คุณอื่นๆอีกบ้างเช่นแสดงความคิดเห็น ชุมนุม นะโครงการขนาดเล็กขนาดย่อยขนาดใหญ่ที่คุณไม่เห็นด้วยคุณก็ไปแสดงความคิดเห็นไปมีส่วนร่วมประชาพิจารณ์นะเราก็เรียกซะสวยหรูประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือประชาธิปไตยแบบผู้แทนสารพัดอย่างแต่ในท้ายที่สุด
ครับ
อำนาจกับคนอย่างเราๆเนี่ยมันไม่ได้มีอำนาจที่แสดงพลังออกมาได้จริงถูกไหม
ครับ
มันมีอะไรอ่ะ ไปกากบาทเลือก
อืมอืม
ใช่ไหมชุมนุมชุมนุมถามว่าชุมนุมเสร็จจบแล้วไงฮะ มันก็จะต้องวนกลับมาที่เลือกตั้ง ถูกไหมชุมนุมเสร็จแล้วไงฮะวนวนกลับมาที่ทำรัฐธรรมนูญใหม่มันก็จะไปจบที่การเลือกตั้งอยู่ดี นะครับดังนั้นวิธีคิดที่ออกแบบ ประชาธิปไตยแบบโลกตะวันตกที่เราไปก๊อปปี้มาเนี่ย
อืม
ในท้ายที่สุดเนี่ย democracy อ่ะ มันถูก adjective หรือคำคุณสมบัติกิน democracy ทุกวัน democracy ประชาธิปไตยอย่างเดียวนะเราก็จะมี representative democracy
ครับ
representative ผู้แทน มากินประชาธิปไตย จนผู้แทนใหญ่กว่า ประชาธิปไตยมากขึ้น อะไรอีกอะ ประชาธิปไตยแบบอะไรไทยๆเองไอ้คำว่าแบบไทยๆก็มากินถูกไหมงั้นผมกำลังจะอธิบายว่า parliamentary parliamentary democracy ประชาธิปไตยแบบรัฐสภารัฐสภาก็มาใหญ่กว่าประชาชนอีกนะครับก็คือ democracy เพียวๆแท้ๆเนี่ย มันแทบไม่ปรากฏเลย มันถูกแสดงออกผ่านองค์กรตัวแทนหมดเลยนะครับเสร็จแล้วดูสิครับ ผมดูง่ายๆวันที่นักการเมืองลงเลือกตั้งพูดอย่างหนึ่งแต่พอเลือกตั้งเสร็จทุกคนจะบอกว่าอะไรอยู่เฉยๆถ้าไม่พอใจไปเลือกตั้งใหม่
อืม
ไปรอเลือกตั้งใหม่เห็นไหมแล้วประชาชนทำอะไรชุมนุมยังไม่นับรวมว่าเงื่อนไขทางเศรษฐกิจสังคมที่มันไม่สามารถให้คนออกมาชุมนุมได้ทุกวันอยู่แล้ว
อืม
และต่อให้ชุมนุมเสร็จแล้วยังไงมันก็จะไปจบเลือกตั้งอีก
อืม
ไปจบที่ทำรัฐธรรมนูญใหม่ไปจบที่เลือกตั้งถูกไหมดังนั้นเนี่ยไอ ความหวังของประชาชนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันเลยต้องไปฝากไว้ที่ยานพาหนะ ที่ชื่อว่าผู้แทนราษฎรที่ชื่อว่าพรรคการเมือง นะครับ ฝากยังไงฝากคือคุณเป็นคนให้อานัตกับไอ้บรรดาพวกเนี้ยเข้าไปทำ ถ้ามันไม่ทำต้องเตะตูดมันทุกวันให้มันทำถ้ามันไม่ทำงวดหน้าต้องสั่งสอนมันไม่ให้มันกลับมาอีก นะ ในขณะเดียวกัน ถ้าบรรดาผู้แทนราษฎรหรือพรรคการเมืองรับแมนเดตอานัตสัญญาณเข้าไปทำแล้ว โดนกระทืบมา โดนไล่ต้อนมา โดนยุบพรรคตัดสิทธิ์มาโดนรัฐประหารมา ประชาชนก็ต้องเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กไง ใช่ไหมเพราะเพราะประชาธิปไตยตอนเนี้ย ในที่มันออกแบบมาเป็นประชาธิปไตยผู้แทนรัฐสภาต่างๆเนี่ยมันเลยต้องวิ่งคู่ขนานถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมขนาดใหญ่เนี่ยมันต้องวิ่งคู่ขนาน ด้านหนึ่งคือการเมืองในสถาบันการเมืองผ่านผู้แทนราษฎรผ่านสภาผ่านพรรคการเมือง อีกด้านหนึ่งคือการเมืองของภาค นอกสถาบันการเมืองก็คือประชาชนคนธรรมดาเนี่ยแหละ ที่วันนี้หย่อนบัตร วันนี้ชุมนุมวันนี้ออกมารวมพลังออกมาเรียกร้องต่างๆสนับสนุนตัวแทนของตัวเองที่ที่เข้าไปมันจะสนับสนุนหนุนเสริมกันมันขาดอะไรไม่ได้ ถ้าประชาชนไม่มีพรรคการเมืองของตัวเองเป็นยานพาหนะไม่มีผู้แทนราษฎรของตัวเองเข้าไปเปลี่ยนแปลงประชาชนทำอะไรก็ชุมนุมไปเรื่อยๆถูกไหมแต่มันไม่มีอำนาจรัฐ
ครับ
มันมีแค่อำนาจในใน ที่เป็นนามธรรมที่เราท่องกันว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนไงแต่มันใช้อำนาจเองโดยตรงมันไม่ได้ไง ถูกไหม สุดท้ายมันต้องไปผ่าน election ผ่านตัวแทนผ่านชุมนุมผ่านอะไรต่างๆแต่มันไม่สามารถแสดงพลังออกเพียงพร้อมเพียงกัน นะดังนั้นมันเลยต้องมีไอ้พวกนี้เข้าไปจัดการพวกพรรคการเมืองพวกผู้แทนราษฎร นะแต่ในขณะเดียวกันพรรคการเมืองและผู้แทนคุณขาดประชาชนก็ไม่ได้คุณจะบอกว่าเฮ้ยผมแค่อาศัยคุณถีบผมเข้าสภาพอนะอาศัยพวกคุณเป็นยานพาหนะ ในการเลือกพวกผมเข้ามาในสภาก็เพียงพอแล้วคิดอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามคุณเข้าไป แล้ว คุณอ่อนล้าคุณไม่ปฏิบัติตามที่คุณพูดคุณไม่ไม่ไม่ทำตามแมนเดตที่ประชาชนมอบให้คุณมาเนี่ยประชาชนก็ต้องเรียกร้องกดดันหรือแม้กระทั่งพอคุณทำแล้วคุณถูกตีโต้กลับมาประชาชนก็ต้องหนุนหลังคุณเห็นไหมมันขาดอะไรอันหนึ่งไม่ได้นะฮะนะดังนั้นในเมื่อ ประชาธิปไตยสองใบอนุญาตที่ผมบอกว่า ใบอนุญาตที่หนึ่งมาจากประชาชนใบอนุญาตที่สองมาจากชนชั้นนำวิธีจะจัดการทำได้ยังไงก็มีแต่จะทำให้ใบอนุญาตใบที่หนึ่งอ่ะกินแดนเข้ามาเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆจนใบอนุญาตที่สองหายไป ทีนี้จะกินแดนด้วยกันไปเรื่อยๆประชาชนคนเดียวทำไม่ได้ พรรคการเมืองต้องทำด้วยผู้แทนราษฎรต้องทำด้วยผนึกกำลังกันนะครับถึงจะลุกคืบไปยึดใบอนุญาตใบที่สองมา